สวัสดีทักทายด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เล่นเกม World of Airport ยินดีต้อนรับสู่สนามบิน SYDNEY ครับ ค่า XP จะได้เมื่อไหร่เครื่องบินเงินจะได้เมื่อไหร่ครับ มีพันธมิตรที่สอบถามมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่ามันจะได้เมื่อไหร่จะได้ต่อเมื่อ จะได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินลำนั้นมันบินครบการจัดการตามสัญญา ที่ในสัญญาบอกไว้ว่าเครื่องบินลำนี้ต้องบินให้ครบกี่เที่ยวครับ มันก็จะแจ้งให้ทราบ สามารถเช็คได้ครับลำที่เห็นนี้จะเป็นอัตโนมัติครับได้มาจากตรงเลเวลรางวัลความคืบหน้า ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ เบอร์ครับประมาณนั้น เลเวลที่เท่าไหร่เลเวลที่ 63 ครับ สามารถเช็คได้ที่ตัว i ตัวเล็กตรงนี้ครับ ว่าสัญญามาจากไหนตรงรางวัลตรงนี้มันก็จะแจ้งให้ทราบครับ การจัดการต้องบินให้ครบ 3 เที่ยว ผู้เล่นจะได้ค่าจำนวนที่มันแจ้งด้านล่างครับ รายได้จริงเหรียญเขียวมันก็จะโชว์ด้านซ้ายฝั่งซ้ายมือของผู้เล่น ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆถ้าบินครบ 3 เที่ยวละสัญญาต่อไปการจัดการตามสัญญา ผู้เล่นต้องบินให้ครบ 4 เที่ยวครับ ต้องนับ1ถึง4ประมาณนั้น เครื่องบินทุกรุ่นทุกลำต้องบินให้ครบ 10 เที่ยวครับ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย ขอบคุณพันธมิตรจากสนามบิน BKK ด้วยนะครับ จากสนามบิน BKK พอดีหมดสัญญาละ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสายการบินอาร์มไทยแอร์เวย์ครับ พันธมิตรจาก BKK ขอบคุณด้วยนะครับ ในสล็อตสัญญาสามารถเช็คได้ว่ามีพันธมิตรกี่คน ต้องเข้าไปเช็คครับ อันนี้จะเป็นฝูงบินพันธมิตรจาก BKK นะ น่าจะอาร์มไทยแอร์เวย์น่าจะประมาณ 20 ลำครับ ก็จะมีพันธมิตรท่านอื่นด้วยที่เอามาเชื่อมสัญญาที่ SYDNEY ที่ผมเล่นอยู่นะ มาจากนาโกย่าบ้าง ก็เยอะนะ แต่ละลำก็ค่อนข้างเยอะ พันธมิตรแต่ละคนก็เยอะเหมือนกันที่เอามาเชื่อมสัญญาครับ ถ้าเป็นคลาส F มีครับมีเยอะ มาจาก BK ซะส่วนใหญ่แต่จริงๆจะมาไม่พร้อมกันนะ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของผู้เล่นครับ ว่าจะเล่นช่วงเวลาไหน ถ้ามาถึงก็จะเคลียร์สัญญากลับครับ แต่มาพร้อมกันนะบอกเลยว่าหลุมจอดเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาก <laughs> หลุมจอดมันเล็ก มันก็จะแจ้งละ สมมติสามารถเช็คได้ครับว่าบินครบ10เที่ยวมันก็แจ้งละใช่ไหม ต้องการรับรางวัลครับก็รับไปเลย สำหรับ อาร์มไทยเวมันก็แจ้งเราว่าเครื่องบินเงินเท่าไหร่ 1002 เท่าไหร่ครับ เนี่ยถ้าเป็นค่า XP มันก็จะเอาไปช่วยอัพเลเวลแต่ถ้าเป็นเครื่องบินเงินครับเราสามารถเอาไปแลกเครื่องบินทองได้เช่นกัน ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพันธมิตรขอบคุณที่เชื่อใจและไว้ใจในสัญญาครับแต่ไปที่ตะกร้าสีส้มครับ ในตรงนี้มันก็จะแจ้งแล้วตรงเครื่องบินเงินเครื่องบินทองใช่ไหม ตรงแพ็กเกจGolden Airplanes มันก็จะแจ้งให้ทราบ ตรงตะกร้าสีส้มเข้ามาเช็คดูครับว่าผู้เล่นนั้นมีเครื่องบินเงินจำนวนเท่าไหร่ เอามาแลกเครื่องบินทองมันจะใช้เครื่องบินเงินแลกเครื่องบินทองได้เท่าไหร่มันก็แจ้งให้ทราบครับ แต่แลกเลย เครื่องบินเงินกี่เหรียญแลกเครื่องบินทองมูลค่าที่มันแจ้งครับ24 ชั่วโมงเอามาแลกได้ใหม่มันก็แจ้งให้ทราบตามนี้เลย ส่วนอีกลำนี้ครับ ต้องเอาออกทีละลำครับว่ามันหมดสัญญาพร้อมกัน22ลำ เลเวลน่าจะกระโดดอัพทีเดียวเลยมั้ง คอยดูก่อนตอนนี้เลเวล63ครับ ในกรณีผู้เล่นถ้ามีเครื่องบินทองเยอะครับสามารถเอามาปลดล็อกตรงบัตรพรีเมียมได้นะ รางวัลมันก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ขอบคุณพันธมิตรท่านนี้ด้วยนะครับสำหรับสายการบิน อาร์มไทยแอร์เวย์ใช่ไหม เลเวล64ละ ต้องไล่เคลียร์ออกทีละลำทีละลำครับ ความยากง่ายอยู่ที่ผู้เล่นครับ ความยากง่ายอยู่ที่ผู้เล่นนะ มันไม่มีวิธีไหนที่ได้แบบรวดเร็วครับถ้าเป็นสายฟรี ก็ต้องรอครับรอ จะยากสุดตรงหาสัญญาพันธมิตรสัญญาเชื่อมต่อฝูงบินพันธมิตรครับหายากสุดนะ ส่งไปแล้วหายต้อมหายก๊อปอันนี้ก็สัญญามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว เครื่องบินบางรุ่นบางลำบางคลาส ค่า XP มันจะไม่เท่ากันนะ ต้องถอยออกจะลำครับ จำนวน22ลำน่าจะเลเวลน่าจะอัพกระโดดคิดว่านะ การเชื่อมต่อไปยังพันธมิตรอาร์มไทยแอร์เวย์เนี่ยเสร็จสิ้นนะ สิ้นสุดสัญญาละ ทีนี้ถ้าฝูงบินฝูงนี้ครับบินไปถึง BKK พันธมิตรจะมีการต่อสัญญาจะมีการส่งคำขอมาไหมประมาณนั้น ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ค่า XP เครื่องบินเงินมันจะต่างกันมันขึ้นอยู่กับ เครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละคลาสนั่นเอง เลเวลที่ 65 ละ ก่อนหน้านั้น 63 ใช่ไหม ขอบคุณพันธมิตรด้วยนะครับ ทุกคนเลยทุกคนเลย เดี๋ยวสนามบินอื่น เดี๋ยวผมเข้าไปทยอยเคลียร์สัญญากลับให้นะครับสำหรับฝูงบิน การเชื่อมต่อผู้เล่นต่อผู้เล่น เคลียร์ไม่ทันนะมันเยอะเกิน ถ้ามาพร้อมกันจริงๆบอกเลยว่าอาจจะใช้เวลาเคลียร์นานนะเป็นหลายชั่วโมงอยู่ประมาณนั้น ตั้งแต่ไปเรื่อยครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับฝูงบินพันธมิตรที่ส่งฝูงบินมาช่วย <laughs> เก็บเหรียญช่วยผลักดันเลเวลนะ เน็ตอาจจะช้าหน่อย ไม่ช้าหน่อยครับช้าเยอะเลย ต้องถอดชีลำครับประมาณ การจัดการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับรวมไปถึงคำถามเดี๋ยวถ้าว่างก็ จะตอบให้นะประมาณ มันยากไหมมันถามว่ายากมันยากทุกเลเวลยากทุกสนามบิน การเก็บซึ่งเครื่องบินแต่ละลำมันจะใช้เวลาในการจัดการไม่เท่ากันนะ อย่างเยอะ20 ลำ ค่า XP จะไปไหนครับเครื่องบินเงินจะไปไหน ขอบคุณพันธมิตรทุก สนามบินด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อิกฟา25พี่บัคพี่อาร์ต เดี๋ยวจะทยอยไล่เคลียร์สัญญากลับให้นะครับเดี๋ยวถ้าว่างก่อน ทยอยเก็บเอาออกทีละลำแล้วประมาณเลเวล66แล้ว <laughs> ก่อนหน้านั้นเลเวล63ใช่ไหม เลเวล63ใช่ไหมก่อนหน้านั้นตอนนี้เลเวล66ละ บินการจัดการตามสัญญา ต้องได้ค่า XP มูลค่าที่มันแจ้งครับรวมไปถึงเครื่องบินเงิน เยอะจัด อีย่า มีสนามบินไหนที่เล่นง่ายที่สุดครับน่าจะ INN เล่นง่ายสุดละ ฮิโธรเข้าไม่ได้นะครับตั้งแต่ เวอร์ชัน 2.3.6 ไหม ที่มันเพิ่มสนามบินเซาเปาโลมาเข้าไม่ได้เลย ผมเลยย้ายมาประจำการที่วอชิงตัน ก่อนณปัจจุบันตอนนี้ มันก็เพิ่มอีกหนึ่งสนามบินก็เข้าฮิโธรยังไม่ได้ประมาณนั้น ก็ออกทีละลำครับ ถ้าเป็นสนามบิน SYDNEY ถ้าเป็นคลาส F น่าจะมีกี่หลุมจอดวะเนี่ย 5น่าจะมี8หลุมจอดครับ สะสมเครื่องบินเงินเอาไว้แลกเครื่องบินทองครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับอาร์ม ไทยแอร์เวย์ครับ ไม่แน่ใจนะว่าพันธมิตรจะมีการส่งสัญญาร้องของมาช่วงไหนไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าผู้เล่นเขาจะเล่นช่วงเวลาไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจกันครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลืองล่ามประมาณนั้น เหลืองอร่าม แต่จริงๆตรงรางวัล ความคืบหน้าตรงนี้ผู้เล่นก็รับได้นะ แต่ผู้เล่นคนไหนมีเครื่องบินเงินเครื่องบินทอง สามารถนำมาปลดล็อกตรงบัตรพรีเมียมด้านล่างได้ตามมูลค่าเครื่องบินทองที่มันแจ้งครับรางวัลมันก็จะได้ทั้งบนทั้งล่าง กดรับจะไปไหน ได้ทีมจัดการเพิ่มลืมบอกไปว่าทีมจัดการนะมัน จะหายากทุกสนามบิน มันเหมือนจะไม่พอทุกสนามบินอ่ะ จะประมาณนี้ มันก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้เลยครับ ความยากง่ายความรวดเร็วอยู่ที่ผู้เล่นนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ติดตามรับชมคลิปที่ได้นำเสนอให้กับผู้เล่น เกม World of Airports ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ